เอฟเฟกต์พิเศษของราบิเอลทำงาน จงปรากฏเทพมายาโทเค็นโอหังนักนะ จูได ต่อหน้าการ์ดนี้พวกกระจอกจะทำอะไรไม่ได้หรอกราบิเอลมัดทะลวงโลก อูเรียเอาพวกสวัสดนั้นให้มอดไปเลย Hyper Blast
Turn ของฉัน อัญเชิญเคลแมน
เอฟเฟกต์ของราบิเอลทำงาน
นี่คือคำขอสุดท้าย การ์ดที่ฉันต้องการคือ การ์ดเวทมนต์ Miracle Fusion การ์ดใบนี้จะเอา monster วัตถุดิบฟิวชั่นจาก field และสุสาน เพื่ออัญเชิญฮีโร่ตัวใหม่แบบพิเศษบาบาแมนจากสุสานเฟเทอร์แมนและเบิร์สเลดี้เอาเคลแมนออกจาก field จงออกมา Elemental Hero อิเล็กทรัม
ย่อ
เมื่อคำขอทั้งสามสมหวังแล้วจะปรากฏพลังที่แท้จริง หินอสูรสถิตสวัสดิเอล เมื่อสวมใส่ให้กับอิเล็กทรัมแล้ว อิเล็กทรัมจะเพิ่มพลังเป็นเท่าตัวตามจำนวน monster ที่อยู่บน field อีกฝ่าย monster ของแกมี5ตัว เพราะฉะนั้นพลังโจมตีของอิเล็กทรัมก็คือ
โย่ 14,500 อย่างนั้นเหรอ
เท่านี้ก็จบแล้วสวัสดีเอลดาบทะลวง
โย่ นี่จะบ้าหรือไงการพระเจ้ามายาถูกทำลายอย่างนั้นเหรอไม่จริง